สวัสดีเพื่อนๆชาว PokerSpace ทุกคนนะครับ เทคนิคในการเล่นทัวร์นาเมนต์แบบ Turbo เป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้เวลาเล่นไม่นานครับ Final Table ปกติอาจจะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงถึงจะจบเกม แต่ใน Turbo บางครั้งใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีก็อาจจะจบเกมได้แล้ว โดยทั่วไประดับ blind ในทัวร์นาเมนต์ Turbo จะเพิ่มขึ้นทุกๆ 5 นาที ซึ่งจะต่างจากความเร็วปกติที่มีความเร็วอยู่ที่ 10 นาทีนะครับ ส่วนเทคนิคในการเล่นทัวร์นาเมนต์ Turbo จะเป็นอย่างไร ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็มีตามนี้เลยนะครับ ข้อ 1 หาพวก fish ให้เจอ ในทัวร์นาเมนต์ Turbo จะมี fish เยอะกว่าทัวร์นาเมนต์ปกติครับ เพราะด้วยรูปแบบเกมที่จบไว ได้เงินไวทำให้ดึงดูดพวก fish และนักพนันมาเล่นมากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นโอกาสดีของเรานะครับ ที่จะหาพวก fish ให้เจอ และกอบโกยชิปมาให้ได้มากที่สุดครับ เทคนิคที่ 2 เล่นในทัวร์นาเมนต์ที่มีผู้เล่นน้อยๆ อันนี้อาจจะทำยากหน่อยนะครับ เพราะผมก็คิดว่าใครๆก็คงชอบเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ คนเยอะๆ มีการันตีเงินรางวัลเยอะแน่ๆ แต่ว่าทัวร์นาเมนต์ที่มีคนเยอะๆ ก็ต้องมาพร้อมกับความผันผวนที่สูงขึ้นตามมานะครับ และยิ่งทัวร์นาเมนต์แบบ Turbo ที่เผลอแป๊บเดียวก็ all in ใส่กันแล้ว เพราะฉะนั้นลองหาเว็บที่คนน้อยๆ หรือทัวร์นาเมนต์ที่มีผู้เล่นน้อยๆ ประมาณ 80-200 คนเล่นดูนะครับ ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เทคนิคที่ 3 ซ้อม push fold เยอะๆ push fold ถือเป็นสิ่งสำคัญมากในทัวร์นาเมนต์ Turbo นะครับ เพราะเราต้องเป็นทั้งฝ่าย all in และรับ all in บ่อยมาก ถ้าหากว่าเราได้ฝึกอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะได้เปรียบอีกฝ่าย และ win rate เราก็จะเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ซึ่งแนวทางในการฝึกเดี๋ยวนี้ก็หาได้ง่ายแล้วครับ มีทั้งคอร์สทั้ง quiz สำหรับฝึกตามเว็บต่างๆ เพราะฉะนั้นลองสลับเวลาวันละ 15 นาที มาฝึกเล่น push fold กันดูสักเดือนหนึ่งนะครับ ผมรับรองเลยนะครับว่าจะเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เทคนิคที่ 4 ดูผู้เล่นทางซ้ายให้ดีก่อนที่จะขโมย blind ก่อนที่เราจะ Open Raise เพื่อขโมย blind ให้เราดูผู้เล่นทางซ้ายของเราก่อน ถ้าทางซ้ายของเรามี stack เยอะ ให้พยายามลดการขโมยลง เพราะอีกฝ่ายมีโอกาส reshove ใส่เราได้มากกว่าปกติ ลองคิดดูว่าจากที่เราจะได้ขโมย blind ก็กลายเป็นว่าต้องมาเสียทีละ2 big blind แทน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขโมย blind ทุกครั้งควรหยุดดูผู้เล่นทางซ้ายของเราก่อนเสมอนะครับ เทคนิคที่ 5 เล่น stake ต่ำและเล่นให้เยอะ ทัวร์นาเมนต์แบบ Turbo ค่อนข้างที่จะมีความผันผวนสูงนะครับ เราจึงต้องใช้ volume หรือจำนวนในการเล่นทัวร์นาเมนต์ที่สูงมาก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แท้จริงในการเล่นของเรา ซึ่งใน stake ต่ำๆก็จะใช้ bankroll ที่น้อย และมีผู้เล่นที่ไม่เก่งเยอะครับ มันก็จะช่วยลดความผันผวนให้เราได้ อย่างปกติเราเล่นทัวร์นาเมนต์ regular ที่ราคา 55 ดอลลาร์ เวลาเล่น Turbo เราก็อาจจะลดลงมาเหลือสัก 5 ดอลลาร์ถึง 33 ดอลลาร์ และเล่นเพิ่มจำนวนทัวร์นาเมนต์ให้มากขึ้น ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกันนะครับ สรุปเทคนิคเลยก็คือ หา fish ให้เจอ เล่นทัวร์นาเมนต์ที่เล็กๆและราคาถูกลง และหันไปเพิ่ม volume ในการเล่นแทน ก่อนที่จะขโมย blind ก็อย่าลืมมองผู้เล่นทางซ้ายทุกครั้งนะครับ และพยายามฝึก push fold ให้ได้ทุกวันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะฝึกทัวร์นาเมนต์ยังไง หรือฝึก push fold ยังไม่เป็น ทาง PokerSpace เราก็มีแนวทางการฝึกมาให้ ผ่านคอร์ส Winning Tournament The Right Play ของแอดกุ้ยจากไทย Poker Beat มาฝากนะครับ และผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อทำกำไรกันให้ได้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้อัปเดตเทคนิคใหม่ๆจากเรา และเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้ทาง Line @pokerspace.co และทาง Facebook pokerspace.co ด้วยนะครับ